อย่างนั้น เวทนาไหน เจ้าตายย้อนย้อนเวทนาอีหยัง นั่นแหละสัญญาตัวนี้มันจะจำแนกเวทนาตัวนี้จะจำแนกสังขารนี่ให้เจ้าตาย เจ้าก็ตายย้อนรูป เจ้าก็ตายย้อนเวทนาสังขาร เข้าใจว่านี่ ง่ายๆนี่เข้าใจว่าง่ายๆนี่เข้าใจว่านี่ นะ ง่ายๆเลยเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ย สังขารเนี่ยสามสิบสองเนี่ย อันนี้รูปผูกข้อท่านเนี่ยกินยาตายท่านอย่างนี้สินะอันนี้รูปสภาพรูปได้เนี่ย มันนี่ สังขารมันอาการสามสิบสองเนี่ย จะเป็นตับบ่ตายเพราะตับบ่ตายเพราะไตบ่ ตายเพราะหยังสังขารเนี่ยสามสิบสองอย่างเนี่ยจะตายอันหยัง เขาจะตายอันนั้นเจ้าก็ตายอันนั้นเจ้าเกิดมาเจ้าก็ตายเจ้าเกิดมาเยอะก็ตายอันนั้น
ไปยึด
จะผูกข้อเจ้าก็ตายผูกข้อขนาดไหน เจ้าเป็นโรคตับเจ้าก็ตายเพราะโรคตับเนี่ยเจ้าเป็นโรคไตเจ้าก็ตายโรคไตนะ อืม เจ้าไปโกหกเขาเจ้าไปฆ่าเขาเขาเขาก็ฆ่าเจ้าก็ตายจนขาดนี่แหละ เข้าใจว่า
อืมเจ้าค่ะ
เนี่ย จะจะมาไอ้ไหนมันเอา สัญญาเนี่ยสัญญาคบกันในบรรลุเอาจำได้บรรลุจะจำหนัง จะจำยังไงคัก เจ้าจำได้ยังไงคักสัญญาเนี่ยจะจำได้เจ้าก็ไปสัญญานั่นแหละเพราะเจ้าจำได้เนี่ยสัญญามันมีอยู่เนี่ย เฮ้ย โอกาสเลย สังขารโอ้ยกูจะไปอันนี้กูจะไปอันนี้โอ้ยกูไปแล้วนั่นกูไปอันนี้เนี่ย ความคิดความปรุงแต่งก็ไปตามสัญญาสังขารนี่ด้วยนะ วิญญาณเนี่ยความเห็นเห็นยังโอ้ยกูเห็นนั่นดีแล้วถูกแล้วถูกแล้วผิดแล้ว เห็นไหมกูเห็นนั่นแล้วนี่ตากูเห็นแล้วหูกูได้ยินแล้วกูยินเสียงแล้วไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัญญาวิญญาณทั้งหลายตามเนี่ยตายวะ เดี๋ยว มันตายเพราะมันกันไปสิ จังสี่นี่ขันหายมันเป็นจังสี่เจ้าสิเป็นอหย่างเนาะ ก็ไม่เห็นอยู่ตรงๆนี่เนาะเห็นนะ มันบ่เป็นว่าอันนี้เว้านั่นที่เว้าอยู่นี่เว้าซื่อๆที่เว้าอยู่มันเห็นอยู่นี่ฮะ อืม อืม อัน อัน ล่มมันเห็นบ่ล่ม
โอ้ขนาดตอนนี้ยังจะอารมณ์เลย คนที่ไม่ได้ไปปฏิบัติไม่ไม่รู้เลย
เห็นป่ะ เพิ่นเห็นป่ะล่ะ
อืม
โอ้ย โอ้ยมีแห้งดีเพิ่นจะว่าว่าเวทนาเสียบเพิ่นน่ะเพิ่น เพิ่นหนีหรือบ่
อืม
ลมจะบ่รอบ เห็นบ่คันเจ้าบ่รอบลมนั่นน่ะคันเจ้า ไม่มีกำลังรอบแล้วเนี่ย กำลังรอบบ่มีกำลังเอกตาบ่มีเจ้าบ่กำลังรอบมีมันก็จะออกห่างมันก็จะโอ้ยโอ้ยตัวเนี่ย เอออืม เวทนาเด้ เวทนามันมันเกิดจากสัญญาไหนบ้าเนี่ยตับบ่ไตบ่หัวใจบ่ปอดบ่ถึงได้ล่ะ นมบ่เป็นสิเนี่ยตาบ่ถึงได้เนี่ยข้อบ่ข้างบ่ถึงได้ มันเป็นอย่างเป็นมะเร็งจังไสเป็นอย่างจังไสมันก็ไปตามมันนั่นล่ะ มันก็เป็นบ่ได้อวัยวะเนี่ยเกิดบ่ได้เนาะ เป็นมะเร็งมดลูกมะเร็งมะเร็งว้ายสารพัดอืมห้องกากอยู่อืม อืม แต่อับใดเนี่ยเจ้าบ่เข้าใจเจ้าบ่ฟังบ่ได้เจ้าก็เป็นทาสของมันน่ะเวทนาสัญญาสังขาร สังขารก็คือว่าสังขารนั้นนั่งปวงเป็นทุกข์อย่างว่าเนาะ อืมยังก็เป็นสังขารเหมือนตัวมันเป็นทุกข์เป็นตัวนั้นมันน่ะอืมเจ้าบ่รู้เจ้าบ่ว่างเจ้าบ่รอบเอียก็ตาย มันไผสิรอบให้เจ้า คันเจ้าบ่รอบดีเจ้าบ่บ่รอบกำลังบ่รอบกำลังบ่มี มันก็จะพันเอาเจ้าบ่ได้ตั้งลูกขันเวทนาขันธ์ห้ามันจะพันเอาเจ้าบ่ได้ คันเจ้ารอบแล้วมันจะหยังบ่พันเจ้าเนี่ยมันก็ว่างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันว่างหมดแล้วมันว่างหยังมันว่างทั้งรูปมันว่างอยู่ในรูปซื่อๆนี่แต่ว่าทั้งในมันว่างเหรอ ไม่เป็นภพต่อภพอยู่เนี่ยแต่ว่าทั้งนอกมันว่างอยู่รูปเนี่ย แต่ได้รูปรูปนอกมันว่างอยู่เนี่ยมันสุดยอดนะลูกหล่ะ
อืม
สุดยอดเลยเด้ อืม เอ๊ะสำคัญอะไรเจ้ามันบ่หลอกนี่ได้เลยมัน มันจะเปิดให้เวทนาสัญญาครับ
อืม
อบายภูมิมันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่อบายภูมิมันจะเกิดอยู่ตรงความไม่รอบนั่นแหละ
เนี่ย เนี่ย
เพราะว่ามันจำแนกจำแนกออกไปตามสัญญาเวทนาเลย
เฮ้ยเรามานี่หล่ะเลย
เพราะว่าถ้ามันไม่รอบปุ๊บเนี่ยมันมันเข้าเข้าเสียบเข้าเสียบนามเพราะว่านามนามมันอาศัยรูปไง
เนี่ย อืม
นามมันอาศัยรูปแล้วทีเนี้ยถ้าถ้ารูปรูปรูปถ้ารู้ไม่รอบไม่รอบรูปกับรอบนามอ่ะ มันมันก็จะสัญญาจะเสียบมันก็จำแนกตามภพภพต่างๆที่เราที่เรา
เนี่ยมันเป็นจังซี่ ก็ไม่เห็นอยู่นี่เนาะ
ที่เรามีกรรมต่อกันเนี่ย
แจ๋ว เออ จะว่าไหนอยู่ล่ะอืม จะไปอ้อยอ้อยเหอะเป็นผีของก้อยกุกอังอยู่นี่
เป็นผีกองกอย
อืม เห็นได้